หมอช้างเผย 5 ราศีดวงดีสุดๆ เฮงสุดๆ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 หมอช้างทศพรศรีตุลาเผยคำทำนาย 5 อันดับราศีดวงดีประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ผ่านเพจ Facebook หมอช้างทศพรศรีตุลา และหมอช้างทีวี EP ที่ 44 ราศีไหนดวงดีไปฟังกันเลยค่ะ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดในวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม เป็นราศีที่ดวงดีมาเป็นอันดับหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ เชื่อว่าความวุ่นวายในชีวิตจะลดน้อยลง เหมือนยกภูเขาออกจากอก มีคำแนะนำเพิ่มเติม ถ้างานที่เคยวางแผนไว้อยู่ในลิ้นชัก ลองหยิบออกมาปัดฝุ่นเริ่มใหม่ จะส่งผลดีกับความสำเร็จก้าวหน้า มีผลงานที่ดีตามมา นอกจากนี้ยังมีดวงการเงินแบบจัดเต็มในเดือนกุมภาพันธ์นี้ โอกาสจะมีข่าวดีเรื่องการเงินมีความมั่งคั่ง มีรายได้พิเศษต่างๆ เข้ามาให้ลุ้นอีกเพียบค่ะ 2 ราศีพฤษภผู้ที่เกิดในวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน เดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่นเรื่องงาน เป็นเดือนที่มีเวทีไว้ให้ปล่อยของ ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ให้ลุยให้สุดความสามารถ จะมีข่าวดีเข้ามา ส่วนเรื่องความรักมีลุ้นสละโสดเจอคนที่ใช่ ใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว เป็นเดือนที่ปรับความเข้าใจกัน ฝากเตือนเรื่องเงิน ราศีนี้หาเงินได้เยอะ แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกันค่ะ 3 ราศีกันผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กันยายนถึง 17 ตุลาคม การงานโดดเด่นมาก เป็นราศีที่เตรียมทะยานไปข้างหน้า มีกัปตันช่วยนำทางไปสู่ความสำเร็จ อะไรที่ยังไม่ลงมือให้เร่งลงมือได้เลย ส่วนเรื่องความรักจังหวะดีจนน่าอิจฉา เป็นจังหวะที่ลงตัวเจอคนที่ใช่ การเงินสบายหายห่วง หมุนได้อย่างต่อเนื่อง ดวงดาวการเงินมีพลังแข็งแรง ทำให้มีโอกาสได้เงินก้อน แต่ก็มีโอกาสเสียเงินก้อนเช่นกันค่ะ ราศีกุมผู้ที่เกิดในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆ โดยเฉพาะเรื่องงาน จะมีข่าวดีหลายเรื่องเข้ามา เตรียมลุยได้เลย ทั้งโชคของเรื่องการทำงาน เรื่องการเดินทางไกล ติดต่องานจะดี และยังมีข่าวดีเรื่องการเงินปังมาก มั่นคงมีโชคลาภ การเงินดีมีลุ้นช่วงปลายเดือน จะมีกระแสดาวเสาร์ที่กำลังจะย้ายหรือช่วงที่กำลังจะเปลี่ยน ส่งผลต่อความเครียดและสุขภาพค่ะ และราศีสุดท้ายที่จะโชคดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็คือราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดในวันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม ดวงการเงินการงานจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามา มีความคึกคักเข้ามามากขึ้น แต่ฝั่งรายจ่ายก็เยอะพอสมควร เป็นราศีที่เปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอน เรื่องความรักกำลังจะมีข่าวดีขึ้นเรื่อยๆ ย้ำว่าเป็นราศีที่เจอดาวเสาร์มา2 ปี และดาวเสาร์กำลังจะออก ปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในความรักทำให้ลงตัวหรือคนโสดจะเจอความรักในโลกออนไลน์ หรือการทำงาน พยายามอ่อนน้อมถ่อมตน อย่าไปลุยเดี่ยว อย่าไปปะทะจะมีปัญหาตามมา ผูกมิตรไว้จะมีโอกาสที่มีข่าวดี และทั้งหมดนี้คือการจัดอันดับ 5 ราศีที่ดวงดีประจำเดือนกุมภาพันธ์ รู้อย่างนี้แล้วก็เตรียมวางแผนชีวิต รับมือสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามากันนะคะ หากใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องไปกินไปเที่ยวด้วยค่ะ